ใจคุณอยู่กับสิ่งที่ควรทำ หรือว่าจำเป็นต้องทำ สิ่งนั้นอาจจะเป็นการวางแผนก็ได้สิ่งนั้นอาจจะเป็นการทบทวนเหตุการณ์ในอดีตก็ได้ นะพระเจ้าเนี่ยท่านก็ให้นึกถึงเรื่องอนาคตหลายอย่างนะ เช่นนึกถึงความตายที่เกิดขึ้นกับเราในอนาคตนึกถึงความเจ็บความป่วยที่เกิดขึ้นกับเราในอนาคต แต่ทั้งหมดนี้เพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อให้เราวิตก แต่เพื่อให้เราเนี่ยเกิดความ ตื่นตัวขวนขวายที่จะทำชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุด ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ปล่อยให้กำลังวังชาสูญเสียไปกับสิ่งไร้สาระ ใช้เวลาใช้กำลังวังชาเพื่อการทำสิ่งที่มีค่า ในขณะนี้เสียแต่เดี๋ยวนี้นะ ซึ่งก็เป็นการกลับมาเน้นถึงความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบัน บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อยู่กับปัจจุบันนี้ไม่ได้หมายถึงการอยู่กับเวลาขณะนี้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงว่าการที่ใจคุณเนี่ยอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ ปล่อยวางนี่มันทำได้หลายระดับนะ เช่นเวลาเราอยู่กับปัจจุบันเราวางเรื่องอดีตเราวางเรื่องอนาคต ก็ปล่อยวางเวลาทำงานเนี่ย ใจเราควรอยู่กับงาน อย่าเพิ่งไปสนใจผลที่จะเกิดขึ้นตามมา เวลาเราเดินทางเนี่ย เราก็อยู่กับปัจจุบัน อย่าเพิ่งไปกังวลกับจุดหมายปลายทางว่าเมื่อไหร่จะถึงอันนี้ก็ปล่อยวาง เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยวางนี่มันเป็นเรื่องที่ ทำได้แม้กระทั่งปุถุชนคนทั่วไป เป็นสิ่งที่ควรทำแม้กระทั่งการทำกิจทางโลก นะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เป็นธรรมะขั้นสูงอย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การ ที่เรามีสติอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราปล่อยวาง เช่นเมื่อเรามีความคิดเกิดขึ้นมีความโกรธเกิดขึ้น เรารู้ทันความคิดความโกรธนั้นแล้วเราปล่อยวาง ไม่หลงฟุ้งไปตามความคิดนั้นไม่จมอยู่ในอารมณ์นั้นก็เรียกว่าปล่อยวาง เพราะนั้นการปล่อยวางนี่มันเป็นสิ่งเป็นธรรมะพื้นฐานนะที่เราควรจะมีถ้าเราปรารถนาความสุข ถึงแม้จะ ใช้ชีวิตแบบโลกโลกก็ตาม ที่เรามีสติอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันช่วยทำให้เราปล่อยวาง เพราะนั้นการปล่อยวางนี่มันเป็นธรรมะพื้นฐานนะที่เราควรจะมีถ้าเราปรารถนาความสุข อาตมาว่าลองฝึกจากการที่ตระหนักอยู่เสมอว่า มันมีอะไรที่จีรังยั่งยืน นะ ทรัพย์สมบัติก็ดี คนรักก็ดี ชื่อเสียง เงินทองสถานภาพ แม้กระทั่งสุขภาพของเราตัวเรานี่มันไม่จีรังยั่งยืน การที่คุณตระหนักถึงความไม่จีรังยั่งยืนเนี่ยมันทำให้ ความยึดมั่นถือมั่นน้อยลง นะ มันทำให้เรา ปล่อยวางได้ง่ายขึ้นเมื่อสิ่งนั้นเกิดหายไปเกิดเสื่อมเสียไป นะ พิจารณาถึงความไม่จีรังยั่งยืนก่อน จากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราหรือจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราบ่อยๆนะ เวลามีรถเวลามีโทรศัพท์ก็ให้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นของชั่วคราวอยู่กับเราได้ไม่นานสักวันหนึ่งก็ต้องจากไป ให้ตระหนักว่ามันอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว เราไม่ได้เป็นเจ้าของมันอย่างแท้จริง ถ้าคุณคิดแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้ยึดมั่นถือมั่นมันน้อยลง ใช่ไหม และเมื่อยึดมั่นถือมั่นน้อยลงเนี่ยพอมันเกิดเสื่อมไปเสียไปหายไป เราก็จะไม่ทุกข์มาก นี่เป็นวิธีหนึ่งที่ทำได้เลยนะ ไม่ต้องให้บรรลุธรรมซะก่อนแต่เป็นการเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆจากความเป็นจริงที่เราเห็นอยู่รอบตัว ลองฝึกจากการที่ตระหนักอยู่เสมอว่า มันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืน และเมื่อยึดมั่นถือมั่นน้อยลงเนี่ยพอมันเกิดเสื่อมไปเสียไปหายไป เราก็จะไม่ทุกข์มาก คือมันต้องเริ่มต้นจากการที่เราเห็นโทษของอารมณ์เหล่านี้นะว่ามันเป็นสิ่งที่ สร้างความทุกข์ให้แก่จิตใจไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเกลียด การเห็นโทษของมันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย จะ หาทางจัดการกับมัน จริงๆแล้วเนี่ย วิธีที่จะจัดการกับมันได้ดีที่สุดนะก็คือการมีสตินะอย่างที่ได้พูดไว้แล้วว่า ถ้าเรามีสติรู้ทันมันเนี่ยนะ การปรุงอารมณ์ ไม่ว่าโกรธเกลียดก็ดีมันก็จะหายไปมันก็จะหยุด นะเราโกรธเพราะเราหลงแต่พอเรามีสติเรารู้ตัว ความหลงหายไปความโกรธก็อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังมีสติไม่ทันเนี่ย อาจจะต้องใช้วิธีการเอาจิตไปอยู่กับสิ่งอื่นแทนที่จะปล่อยใจให้มันอยู่กับอารมณ์ความโกรธ เราน้อมจิตมาอยู่ที่ลมหายใจได้ไหม หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสัก10 ครั้ง พอใจนี่มันอยู่กับลมหายใจลมหายใจนี่มันเป็นสิ่งที่เป็นกลางๆนะ ไปทำให้ ความโกรธเนี่ยบรรเทาเบาบางลง ถ้าใจเราไปอยู่กับความโกรธไปอยู่กับอารมณ์โกรธไปอยู่กับสิ่งที่เราโกรธนะมันจะเหมือนกับเราเติมฟืนเติมเชื้อให้ไฟมาไฟมันก็จะเป็นกองใหญ่มากขึ้น นะวิธีที่เราจะทำให้ไฟมันดับมอดลงก็คือ ไม่เติมฟืนไม่เติมเชื้อเข้าไปในกองไฟ ก็คือเอาใจนี่มาอยู่กับลมหายใจ เอาใจมาอยู่กับกายอยู่กับอิริยาบถ นะมันก็ทำให้การปรุงแต่งอารมณ์โกรธเนี่ยมันน้อยลง และความโกรธในธรรมชาติมันคือมันเกิดดับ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 ถ้าเราไม่ปรุงมันไม่เติม แต่งให้มันเนี่ยมันก็จะดับไปในที่สุด เพราะมันไม่มีเชื้อไม่มีเหตุปัจจัย คือมันต้องเริ่มต้นจากการที่เราเห็นโทษของอารมณ์เหล่านี้นะว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้แก่จิตใจวิธีที่จะจัดการกับมันได้ดีที่สุดนะก็คือการมีสติ คือปล่อยวางเนี่ยมันเป็นเรื่องการทำจิตนะ ซึ่งสามารถจะทำคู่ไปกับการทำกิจได้เช่นเราทำงาน แล้วก็ปล่อยวาง เราจะ มีแม่ที่ป่วยมีลูกที่ ไม่สบายระหว่างที่เราทำงานในที่ทำงานเราก็ปล่อยวางเรื่องแม่เราก็ปล่อยวางเรื่องลูกซะก่อน นะอันนี้เนี่ยก็คือว่าเป็นการทำกิจ แล้วก็ทำจิตไปในตัวใช่ไหมปล่อยวางไม่ได้แปลว่าปล่อยปละละเลย นะ ปล่อยวางไม่ได้แปลว่าไม่ทำอะไรเลย นะเรายังสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้โดย ด้วยใจที่ปล่อยวาง เวลาเราเจ็บป่วย เราก็แทนที่เราจะกลัดกลุ้ม นะ ทำไมต้องเป็นชั้นเราก็ปล่อยวางแต่ว่าเราก็ต้องรักษา การรักษาการเยียวยานี่เป็นการทำกิจนะ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยทำกิจกับทำจิตต้องทำควบคู่กัน นะ ก็คือว่าทำงานด้วยใจที่ปล่อยวางอันนี้ทำได้ อย่าไปเข้าใจว่าปล่อยวางคือไม่ทำอะไรเลยนะ ถ้าเกิดเรามีบ้าน หลังคารั่วเราก็ต้องซ่อม แต่ว่าขณะที่ฝนตกฝนรั่ว เราก็ไม่ทุกข์ สมัยหนึ่งเนี่ยมีเรื่องเล่าว่าหลวงพ่อชาเนี่ยท่านไปเห็นกุฏิ หลังหนึ่งเนี่ยในวัดเนี่ยนะ กุฏิสมัยก่อนเนี่ยที่หนองวัดหนองประพงเนี่ย หลังคานี่ก็มุงด้วยหญ้ามุงด้วยจาก หญ้าคาเนี่ยปรากฏว่า กุฏิหลังนั้นโดนพายุพัด หลังคาหายไปครึ่งหนึ่ง นะแต่พระที่อยู่ในกุฏิก็ยังภาวนาอยู่ ไม่ได้ซ่อมไม่ได้แซมอะไรฝนตกมามันก็รั่ว มันก็สาดลงมา หลวงพ่อท่านก็ถามว่าทำไมทำอะไรอยู่ เขาก็บอกพระรูปนั้นก็บอกฝึกปล่อยวางครับ นะ ฝึกไม่ยึดมั่นถือมั่นหลวงพ่อชาก็ตำหนิว่าเนี่ย ไอการ ปล่อยวางหรือไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันต้องใช้ปัญญา นะปล่อยวางแบบพุทธเนี่ยมันไม่ใช่วางเฉยแบบวัวแบบควาย ก็คือว่า หลังคา รั่ว ก็ต้องซ่อม นะแต่ไม่ทำแต่ทำด้วยใจที่ไม่ทุกข์ ถ้าซ่อมไม่ได้น้ำมันรั่วก็ไม่ทุกข์อะไร ถ้าปล่อยวางเนี่ยแปลว่า ยังต้องทำกิจ แต่ว่าจิตเนี่ยไม่ทุกข์นะ ให้เข้าใจตรงนี้นะเราจะได้ ปล่อยวางถูกไม่งั้นการปล่อยวางของเราจะกลายเป็นการไม่รับผิดชอบ ไม่ใส่ใจกับ กิจของส่วนรวม ทิ้งครอบครัว นะมาหลีกเล้น อันนั้นก็ไม่ถูกเรามีครอบครัวที่ต้องดูแลเรามีงานที่ต้องรับผิดชอบก็ต้องทำแต่ทำด้วยใจปล่อยวางมันก็จะสงบได้ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยทำกิจกับทำจิตต้องทำควบคู่กัน